Un shuka i taka un shukata amo un shuka i taka un shukata amo un
สวัสดีค่ะปอภานะคะค่ะวันนี้พิเศษมากๆเลยค่ะเพราะว่าปอภาจะมาสอนทำมะม่วงน้ำพริกปลาหวานของอเจ้าค่ะอันนี้เรามาเป็นแบบ ดี ไอ วาย ครบเซตเลยนะคะอยากรู้วิธีทำแล้วตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะขั้นตอนแรกเนาะให้เราวาดเป็นคล้ายๆลูกมะม่วงนะคะพี่พาก็จะเป็นกลมๆลีๆไว้ก่อนเนาะเพื่อความปลอดภัยนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเล็มนะคะ พอเราได้เป็นรูปมะม่วงอย่างนี้นะพี่พาลองเล็มตรงข้างหลังแล้วนะคะมันไม่ค่อยจะเรียบเท่าไหร่แต่ว่าไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะทำให้เขาแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร slope ลงนิดนึงนะคะโดยการริมขอบค่ะ ตัดเข้ามาเลยนะคะด้านขอบในค่ะตัดเข้ามาแบบนี้ หนึ่งขอบแรกนะคะเพื่อให้สีส้มเขาหมดไปด้วยเนาะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้นะเราก็จะได้มะม่วงนะคะแบบนี้มาแล้วเนาะลองบีบดูนะคะ นี่นุ่ม slow มากๆเลยพี่พาจะบอกว่าฟองน้ำทำสกุชชี่ตัวนี้นะคะมันจะแบบว่านุ่ม slow แต่เมื่อเราทาสีลงไปแล้วค่ะมันจะแปรสภาพเป็นแข็งขึ้นมาค่ะไม่ค่อยนุ่มเบอร์นี้นะไม่เชื่อเดี๋ยวคอยดูเราจะทาลงไปนะแล้วก็เอาสีอะคริลิกผสมกาวลาเท็กซ์ธรรมดาเลยนะคะทาลงไปเลยค่ะฝั่งแรกแล้วก็ รอให้เขาแห้งเนาะแล้วก็ค่อยทาอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ทาดามะม่วงของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลงไปหลายรอบเหลือเกินนะไม่ค่อยพอใจสีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราลองมาบีบดูอันนี้คือปาปาพาเจาะเข็มไปแล้วนะคะ มันถึงนุ่มและ slow ขึ้นมาอย่างนี้ไม่งั้นมันจะไม่ค่อย slow ค่ะมันจะแน่นลมไปนิดนึงค่ะต้องใช้เข็มเจาะนิดนึงเนาะนี่ ส่วนตัวปาปารู้สึกโอเคเลยนะคะกับมะม่วงของอเจ้าครั้งนี้ค่ะก็ slow คืนตัวแล้วก็เงาตามที่เราต้องการเลยค่ะดูสิ โอ้โอ นี่นะคะต่อไปเราจะมาทำสไลม์กันเลยค่ะทำสไลม์เสร็จแล้วก็มาจัดใส่จานกันเลยค่ะ มีมะม่วงแล้วเราก็ต้องมาทำน้ำปลาหวานกันเลยค่ะ อ่ะเราก็นำนะคะกาวใส มาใส่เลยนะคะใส่ไปเลยกาวใส เราได้น้ำใสๆแบบนี้ใช่ไหมคะให้เราใส่สีน้ำตาลแก่ลงไปค่ะคนดูค่ะ นี่สีกะปินั่นเองนะคะโหเหมือนเลย นี่ค่ะ จะเพิ่มความมีกากนู่นนี่นั่นนะโดยการใส่สีทองลงไปค่ะเราลองเอาเป็นกากใหญ่ก่อนนะคะ ใส่ประมาณสักถ้วยหนึ่งแบบนี้เนาะโห สวย สวยมากอันนี้กากละเอียดนะคะเป็นพริกป่นค่ะก็ใส่น้ำยาปาปาลงไปได้เลยหรือว่าน้ำยาทำสลามนะคะ อะไรก็ได้ค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็คนเขาให้เขาเป็นน้ำปลาหวานค่ะ ทาด้าในที่สุดนะคะมะม่วงน้ำพริกปลาหวานของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ตัวมะม่วงนะคะ นุ่ม slow ค่ะ นี่ นี่ค่ะอันนี้ตัวน้ำปลาหวานของเราค่ะ ดู มีความแบบยืดด้วยนะคะลองดึงดูค่ะ ยืดโอ้โห เป็นน้ำปลาหวานที่ดูแพงมากเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะน้องๆชอบไหมคะก็ทำง่ายแล้วก็สนุกดีด้วยนะคะได้ฝึกความอดทนค่ะเพราะว่ากว่าจะได้มะม่วงลูกนี้มานะใช้เวลานานมากๆเหมือนกันเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะคะถ้าน้องๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วอยากให้เป๋อพาทำอะไรอีกอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะถ้ายังไงคลิปนี้เป๋อพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
ラリビタビリンラバリタンリンランデンランドワバリパタパリパリパリビリビリビリステンデンランドワバリンナンデンナンデアロワ。